เชียงรายสวัสดีครับเขื่อนแม่สรวย ในสายหมอก สวัสดีครับ สภาพของผมก็ไม่ต่างจากผู้ประสบภัยเท่าไหร่นะครับ เพราะตอนนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็น เขื่อนแม่สรวยนะครับ ฝนตกหนักมากแล้วก็หมอกลง ตอนนี้ผมก็มาพักพิงอยู่ที่จุดกางเต็นท์ซึ่งมันไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าลมมันแรงมาก ก็เลยใช้ไฟชีตมา คลุมแบบนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนสภาพก็ นั่ง อยู่นะครับคือทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็ได้แต่นั่งกินน้ำนะครับ สัมภาระอะไรก็ ยังอยู่หมด นะครับ รสชาติการเดินทางสำคัญที่สุดต้องปลอดภัยและไม่ป่วยนะครับ ในสายหมอก แล้วเจอกันครับ
วันนี้อาจจะเปิดตัวคลิปแปลกๆหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะขอเล่าเรื่องผ่าน Google Map แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าคลิปไม่สมบูรณ์ครับ GoPro เมมเต็ม เข้าสู่การเดินทางวันที่ 5 นะครับ ในทริป ขับมอเตอร์ไซค์ ADV 350 เที่ยวเหนือ 8 วัน 7 คืนนะครับ วันที่ 5 เมื่อคืนนอนอยู่ที่ บ้านจ่าโบ่นะครับ ที่อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ หมุดหมายวันนี้นะครับ จะไปนอนที่เชียงราย ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ต้องบอกว่าโคตรมันเลยครับ ตอนเช้านะครับ หลังจากเก็บของชิวๆเสร็จนะครับ รอเต็นท์แห้งก็ผมก็เดินทางออกจากบ้านจ่าโบ่ประมาณ 10 โมงที่ปายนะครับ ทางหลวง 1095 นะครับ จากปายนะครับก็แวะทานข้าวอยู่ประมาณกลางทางเนี่ยแหละครับ ทานข้าวทานกาแฟ แล้วก็ฝนตลอดทางครับ ระหว่างทางก็พอที่จะมีเวลาหยิบ มือถือมาถ่ายคลิปบ้างนะครับ แล้วก็แวะถ่ายรูปแวะพักที่ป้อมตำรวจนะครับ ถ้าจำไม่ผิด จากปายนะครับก็เข้ามาที่แม่โจ้นะครับ จริงๆอ่ะผมมันต้องผ่านเชียงใหม่นะครับ แต่ผมเลือกที่จะเลี่ยงมา ถนนเลี่ยงเมืองก็เข้าทางแม่โจ้แล้วก็จะเบี่ยงซ้ายออกมาเป็นถนนที่ มุ่งหน้าสู่ เชียงรายนะครับ เส้นทางหลวงหมายเลข 118 นะครับ ถ้าใครมาเชียงรายหรือว่าเข้าจากเชียงใหม่เนี่ยก็จะชินกับเส้นทางนี้ดี ต้องบอกว่า ถนนสวยมากครับ เป็นถนน 4 เลนสวยใหญ่ แต่ก็มีความแอบน่ากลัวอยู่นะครับ เส้นนี้เนื่องจากว่ามันถนนมันใหญ่นะครับ มันดีแล้วก็ รถใช้ความเร็วได้ ปลายทางของผมคืนนี้ที่อำเภอแม่สรวย เขื่อนแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็พอไปถึงนี่นะครับ ก็เข้าไปที่จุดชมวิว ขอเข้าไปดูหน่อย นะครับ นี่ครับเป็นบริเวณจุดชมวิว นี่เรามาจากทางนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มาแวะถ่ายรูป กับป้าย จุดชมวิวเขื่อนแม่สรวยนะครับ ผมมีรูปถ่ายอยู่ครับ อันนี้อาจจะแคปหน้าจอจาก Google Map นะครับ ถ่ายบริเวณนี้ ซึ่ง ตอนผมมาเนี่ยก็ฝนตกปรอยๆนะครับ เป็นช่วงเย็นก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นนั่ง เล่นนั่งแคมปิ้งนั่งปิกนิกตามสไตล์วัยรุ่นนะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่สัญจรผ่านไปมาเนี่ยจอดถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ถ้าไปทางนี้ก็จะเป็นดอยช้างนะครับ ไปทางนี้จะเป็นดอยช้างเข้าเชียงรายได้ ทางนี้ก็คือทางที่ผมมาเนี่ยก็มาจากด้านล่างเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวเมืองแม่สรวยนะครับ ซึ่งสามารถตัดไปเชียงรายได้เลย โดยไม่ต้องผ่านจุดนี้ ตอนแรกเนี่ยผมกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ จุดกางเต็นท์ตาพง ตอนแรกเนี่ยผมขับเข้าไปที่นี่นะครับ เป็น จุดกางเต็นท์เมฆสีขาวนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นทางลงด้านนี้ อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ขับรถลงไปนะครับ ผมก็ขับลงไปจนถึงนี่นะครับ แต่ไม่เจอคนดูแลสถานที่นะครับ ไม่เจอคนดูแลก็เลยไม่ได้เข้าไปก็เลย ย้อนออกมาที่นี่นะครับ เป็นจุดกางเต็นท์ ของสวนตาพงนะครับ ซึ่ง คุณตาเนี่ยน่ารักมาก คุณตากับคุณยายเนี่ยบอกว่า วันนี้เต็มแล้วนะครับ สวนตาพงจุดกางเต็นท์เต็มแล้ว เต็มหมายความว่า ในพื้นที่ที่มีหลังคา มีเป็นเพิงนะครับ ที่สามารถบังฝนได้เนี่ยเต็ม แล้วคุณตาคุณยายก็แนะนำว่าช่วงนี้มันหน้าฝน มันลำบากถ้าจะต้องไปนอนแบบไม่มีหลังคา สุดท้ายผมก็ยังยืนกรานว่าผมสามารถนอนได้ แล้วก็ ไม่อยากจะไปไหนแล้วมันเย็นแล้ว ท่านก็อนุญาตให้ผมเข้าพักนะครับ แล้วก็ ด้วยที่ มันหน้าฝนนะครับ คนในพื้นที่เขาเตือนแล้วเราไม่ฟังนะครับ พอตกเย็นแค่นั้นแหละครับ ฝนตกตกเป็นพายุเลยครับ แล้วก็โชคดีที่ผมได้รับความเมตตาจากคุณตาคุณยายนะครับ ได้เรียกผม ที่กำลังเปียกปอนอยู่ตรงนู่นแหละครับลานกลางเต็นท์นะครับ ให้เข้ามา ทานอาหารกับแกในบ้านพักนะครับ ที่เป็นเหมือนชานบ้านร่วมกับฝรั่งอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่ามาเซโลนะครับ เป็นชาวเยอรมัน ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ได้กินสุกี้ต้องบอกว่าฟรีนะครับ ได้กินสุกี้กับคุณตาคุณยายแล้วก็มาเซโล ได้นั่งพูดคุยกันได้รับฟังเรื่องราวของกันและกัน แล้วก็ได้นอน ร่วมกับชาวต่างชาติ น่าจะเป็นครั้งแรกๆของผมเลยนะครับ ชาวต่างชาติหนุ่มชาวเยอรมันนะครับ บนแคร่อันเดียวกันที่แบ่งกันคนละครึ่ง โดยมีถุงรองนอนแล้วก็ผ้าปูนอนที่คุณยาย เอามาให้เรานะครับ ก็นอนฟังเสียงฝนทั้งคืนนะครับ ตอนเช้าก็ตื่นขึ้นมาจัดแจง แล้วผมก็ไม่ลืมความเมตตาที่ผมได้รับจากครั้งนี้จากทั้งคุณตาและคุณยายนะครับ ก็คิดอยู่เสมอว่ากลับมาถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็จะกลับมาพักที่นี่แล้วก็ อยากจะมาขอบคุณท่านทั้งสองด้วยใจจริงที่ได้รับความเมตตาในคืนนั้นนะครับ ที่นี่เนี่ย ถ้ามองจากด้านหน้าแล้วเข้าไปด้านในนะครับ จะอุดมไปด้วยผลไม้ทั้ง4ภาคเลยนะครับ ผมก็ได้กินทั้งลำไยเงาะมีสตอด้วย ส่วนทุเรียนเนี่ยลุงกำลังปลูกแล้วครับ 2-3 ปีแล้ว เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะได้ผลหรือเปล่า นะครับ ยังไงถ้ามีโอกาสผ่านมาแม่สรวยนะครับ หรือว่าการขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วมาเจอทริปช่วงจุดนี้นะครับ ก็ลองแวะมาดูนะครับ ที่จุดกางเต็นท์สวนตาพงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเราก็สามารถที่จะมาชมวิวตรงนี้นะครับเนี่ยครับ เป็นเขื่อนแม่สรวย ยิ่งใหญ่มาก สวยครับ สวยจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีรูปมีคลิปพอที่จะมีรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพนิ่งอะไร มาสไลด์ให้ดูนะครับ สวยจริงๆครับ แล้วก็จากตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะไป ดอยช้างก็ได้ เข้าไปที่เชียงรายก็ได้ และตัวเมืองก็อยู่ไม่ไกลนะครับ อาหารการกินก็สามารถไปเตรียมขึ้นมาบนนี้ก็ได้ หรือว่า ซื้อขึ้นมาแล้วก็มาประกอบอาหารที่นี่ก็ได้ คุณลุงคุณตากับคุณยายเนี่ยมีครัวมีอะไรให้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ บริเวณแม่สรวยเนี่ยก็จะมีที่พักที่เป็นเอกชนเยอะเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มองไปก็เห็นไฟ ตรงนี้น่าจะแพงเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ นี่น่าจะเป็นคลิป วันที่ 5 ของการเดินทางนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เข้าสู่วันที่ 6 ผมจะไปนอนที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ